กลับมาแล้วกับค่ายคริสตจักรพลับพลา 2025 Passion in Christ ชื่อภาษาไทย แปลว่าอะไรใครรู้ช่วยบอกด้วย แต่ที่รู้ๆคือกิจกรรมสุดพิเศษที่ทุกคนต่างรอคอย ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร จะเชื่อเก่า เชื่อใหม่ หรือเพิ่งเชื่อวันนี้ก็ไม่ควรพลาด วิทยากรค่ายรอบนี้ก็อินเตอร์สุดๆ มาจากคริสตจักรโฮซันนาประเทศออสเตรเลีย Pastor จอห์นคิม กับ Pastor แมรี่คิม สองสามีภรรยาคนเกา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 หลี ถึงงานจะยุ่ง เวลาก็ไม่ค่อยจะมี แต่ก็ยังอุตส่าห์มาแบ่งปันพระพรให้กับพวกเรา ชาวค่ายพลับพลาในครั้งนี้ และแบบนี้พวกเราจะพลาดได้ยังไงเสียดายแย่ 26-28 กรกฎาคมนี้ที่ The Grace อัมพวา รีสอร์ทจังหวัดสมุทรสงคราม กับค่าค่ายสุดคุ้มแค่ 2,800 บาทสำหรับผู้ใหญ่ในราคามาตรฐาน นักเรียนนักศึกษาแค่ 2,000 บาท เด็กต่ำกว่า 5 ปี ฟรี ใครอยากดูรายละเอียดนี่ เราเอามาให้ดูด้วย เดี๋ยวเปิดเพลงให้ดูค่าค่ายแป๊บนึง อย่าลังเลรอช้าให้ย่ายาว สแกน QR Code ลงทะเบียนสมัครค่ายได้ง่ายๆ ตั้งแต่วันนี้เลย ถึงวันที่ 11 กรกฎาคม 2025 หรือว่าใครทำไม่เป็นก็มองหาให้คนข้างๆช่วยกันทำก็ได้นะ หรือจะให้สาวๆเหล่านี้ช่วยก็ได้ แล้วอย่าลืมลงทะเบียนสมัครค่ายกันล่ะ เอ้า นี่เดี๋ยวค้าง QR Code ไว้ให้นานๆ จะได้สแกนกันได้ทันนะ